มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยูเนสโกทูลเกล้าถวายตำแหน่ง ทูตสันถวไมตรีกรมสมเด็จพระเทพ สืบเนื่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีขององค์การยูเนสโกทางด้านการส่งเสริมศักยภาพของเด็กชนกลุ่มน้อยและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2548 ทั้งนี้ยูเนสโกได้เล็งเห็นคุณูปการอย่างใหญ่หลวงที่ได้ทรงงานเพื่อพัฒนาการศึกษาและพัฒนาศักยภาพเด็กด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกลทั้งด้านการศึกษาและการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่มากกว่า 40 ปี ก่อนที่องค์การยูเนสโกจะทูลเกล้าถวายตำแหน่งดังกล่าว และยังคงทรงงานอย่างต่อเนื่องโดยวาระการดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีองค์การยูเนสโกของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมัยปัจจุบันได้สิ้นสุดลงณวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 องค์การยูเนสโกจึงกราบบังคมทูลต่ออายุวาระในการดำรงตำแหน่งต่อไปอีก 2 ปี สำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศสป.ในฐานะสำนักเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาสหประชาชาติจึงเห็นควรมีหนังสือถึงราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เพื่อนำกราบบังคมทูลพระราชวินิจฉัยในการดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีต่ออีก 2 ปี ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ